นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ
เหมือนองค์ปู่เลยเนาะ ดูดีๆนะ
นะครับ สวยงามครับทุกอย่างนะครับ ความเขียวขจีเกิดขึ้นนะครับ คุณสิริพรนะครับ เอกบารมีคุณนัทนะสวัสดีครับคุณไทเกอร์ นะครับอ้าว
นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ
จะค่อยๆจางลงนิดนึงนะครับ สภาพ ช่างหนูเริ่มแล้วนะครับติดตามตลอดบท เอกบารมีปู่นะครับ แต่ก็ยังเป็นรูปทรงที่ดีอยู่นะครับดู เร็ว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 ลงมาลงมา ไปดูช่องอื่นไม่สวยเหมือนช่องนี้ ไปดูช่องอื่นไม่สวยเหมือนช่องนี้ต้องรีบมาช่องนี้
ช่องเสือพาไป
ต้องรีบตั้งกล้องด่วนแล้วครับ
โอ้พี่บัง บังนะ
ช่องผมซื้อมา4,500
ไม่เห็น
โพธิ
เกิดอะไรขึ้น
ก้อนเมฆนะฮะเป็นรูปทรงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะ แต่ในจินตนาการของท่านนะครับ
อย่างนี้ต้องขอชม
ก็เริ่ม
โอ้โหไม่ธรรมดามุมนี้มุมนี้
เสือพาไป
โอ้โหช่องในชัดมากเลยนะฮะ FC
ช่องต้นฮักกกอกชัดกว่าครับ
อ่ะเสียนจะไปซะเสียนะ โอ้พี่อ๋อ พี่อ๋อไปลงแล้วเหรอ พี่อ๋อรอก่อนใจเย็นผมยังไม่ได้8 นาทีเลย
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับสวยงามมาก
มุมไหนวะ
โอ้สวยมากสวยมาก
นี่เหรอสวย
ดูนะครับ ก็ ต่างเพ่งเล็งไปทางด้านนู้นนะครับ
วันนี้ต้องไปดูในช่องเสือพาไปนะครับ
ข้างบนมีอะไรนะครับ
เรายังไม่เคยเห็นนะเป็นปรากฏการณ์ที่ธรรมชาติได้มอบ
เป็นไงครับพี่ต้นฮักจินตนาการว่าเป็นยังไงครับ ต้องเพ่งเล็งไปข้างบน
ตกใจนะ
โอ้หลายนาทีแล้วนะครับยังไม่เสร็จรูปร่าง
นี่แล้วเนาะ
มันดูเสียงเหมือนมีคางด้วยย้อยลงมานั่นเห็นไหมนั่น
เดี๋ยวได้ซูม
มีหนวดมีเขาอีกต่างหาก
นี่นะครับแม่สวยงามมากนะครับ
ลำแล้วครับ
ซูมเลยเหรอ
เกิดแย่เลย
นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ
ซูมดวงจันทร์นู้นดวงจันทร์นู้นน่ะโอ้โหใสเลยอ่ะ กิฟเลยอ่ะ
มุมนี้ก็ได้อยู่เนี่ย
ละไมภาพต้นเมฆ
คล้ายๆเกล็ดนะฮะ
สวยครับนี่แหละครับ
ตรงด้านหลังก็คล้ายๆเกล็ดนะ
นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ
ดวงจันทร์ดวงจันทร์
นะครับ FC
อันนี้เริ่มเบลอแล้วภาพเริ่มเบลอแล้วนะครับอันนี้ภาพเริ่มเบลอแล้วครับ ครับเดินเลยนะครับ ขอบคุณนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับคุณและคุณแสนสุขนะครับคุณปู่บริจิต
สวัสดีคุณโฮครับผมสวัสดีคุณคนเก็บปืนครับกดให้แล้วนะมาจากช่องแม่แมวขอบคุณครับ
ภาพที่สามสวยมากขอบคุณครับคุณมาปางองค์ปู่สวยงามมากนะครับ ก้อนเมฆนะครับ
ช่องนี้ชัดมากนี่นะ
นี่นะครับ
FC บอกนะเห็นไหมครับ ช่องเสือพาไปชัดมากนะฮะตอนนี้นะฮะ ขอบคุณคุณคนเก็บฟืนขอบคุณคุณพัชรีพรครับผม ขอบคุณคุณแอลนะครับนะเหมือนคนขี่พญานาคนะขอบคุณคุณโฮเสือเดินไปทางด้านหน้า
นี่นะครับชัดมากเลยนะครับนี่นะครับโอ้สวยงามมากนะครับ
เดินไปทางด้านหน้า ไปทางไหนนะทางด้านหน้า
ไม่ได้เห็นตรงนี้นะเดินไปไหนไม่เห็นตรงนี้นะ
ต้อง ตรงนี้ฮะ หลาย ตอนนี้ 10 ช่องนะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะเพียงแต่ว่าช่องพี่เสือจะชัดที่สุด
เดี๋ยวจะมีรำอีกนะครับจะมีน้องน้ำมนต์รำด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีน้อง
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ
คุณวาตีภูงามจริงนะครับสวย
ข้างหลังเหมือนหนุมานคุณสมศักดิ์บอกคุณยุพานะฮะสาธุครับผมคุณเดียวเปเปอร์นะฮะ
จังเลยที่อนุมานสวยจัง
ความสวยงามนะครับ
โอ้สวยมากเหมือนองค์ปู่ปาริจิตนะฮะสาธุนะฮะขอบคุณครับ
ความสวยงามนะครับนี่นะครับ
คุณยุพาสาธุ คุณแพงศรีนะฮะสวัสดีครับ คุณปานชนิดนะฮะช่องเสือสวยน้องมนต์
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
ช่องเสือสวยนะฮะ
ที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวพี่เสือลองซูมดูนะเดี๋ยวลองซูมนะว่าเห็นอะไร
โอ้ย
พูดผิดพูดผิด
เอาก็คนทำ
คนทำก๋วยเตี๋ยวเป็ด
คนทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดทำลาบปลาก็เลย
เอ อ ผมพูดผิดครับพูดผิดพูดใหม่
เป็ดติดก็มาเป็ดมา
สวยจังครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูลำนะครับสาวกกตูมลำ นะครับแม่ครู สาวกกตูมลำไปแล้วครับตอนนี้เหลือแต่สาวกกอก
ตอนนี้รูปทรงก็ค่อยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับผม
ครับ วิวหลักล้านนะครับน้องนี่เห็นเลย
ขอลุ้นๆนะครับลุ้นๆนะครับ
ต้องขึ้นเครื่องบินไปดูนะใกล้
คุณคนอังคารกดให้แล้วจ้านะจากช่องแม่แม่ FC ช่องแม่แม่ก็ดูมาหมดเลยนะฮะตอนนี้นะ ทุกท่านที่รับชมอยู่ในช่องเสือก็พอดอกช่อง แม่โจ้กกอก
นี่นะครับก็ขอขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ ช่วยดันๆหน่อยนะครับ ไม่ได้2,000นะครับ นี่ก็ไลฟ์มา2 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ FC
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวพี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
มาช่วยลุ้นๆหน่อยนะครับ มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับท่านอนุวัฒน์ดูสว่างแล้วสว่างแล้วครับตอนนี้ดูสว่างแล้วครับ
ตอนนี้เริ่มสว่างแล้วนะฮะเริ่มสีทองเริ่มหายไปแล้วนะครับ
ตอนนี้เริ่มจะมืดครึ้มมาแล้วครับฝนจะมาแล้วครับต่อไปครับ
สีทองเริ่มหายไปแล้วนะครับผมเหลือเฉพาะสีเทา
สวยงามมากเลยนะครับ นะครับผม คุณยุติสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับ หันหน้าไปทางเดียวกันกับปู่เลย ใช่ครับ สวยงามมากเลยนะครับคุณนงรักบอกมานะครับ ดันหน่อยนะครับ หน้าครับผมขอบคุณนะครับ
ไม่ตอนนี้นะเรือเหมือนเรือสุพรรณหงส์เลย
สวยงามมากเลยนะครับ คุณอาอ๋อยบอกมานะครับ ครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณ2,000ไลค์นะครับพี่เสือขออนุญาตพักเครื่องลงไลฟ์ กระโดดไปช่องแม่โจ้กกอกนะแล้วก็ช่องแม่ดากระโดดไปช่อง
นะครับดันดันหน่อยนะครับ FC ดันให้ได้2,000ไลค์หน่อยนะครับไอ้1,000ไลค์หน่อยนะครับ ดาว1ชั่วโมงแล้วขาดอีก45ไลค์นะครับ FC
ใครที่มาไม่ทันนะไปดูย้อนหลังได้
หน้านะครับ สำนวนครับขอบคุณครับ ลบมือเยี่ยมเยี่ยมนะครับโอ้ รอบต่อไปเป็นรอบของน้องน้ำมนต์นะครับ
เดี๋ยวมาดูน้องน้ำมนต์ลำกันนะครับ มาดูน้องน้ำมนต์ลำกันนะ FC
รางวัลที่ <laughs> ก็ไม่รู้ค่ะ แกบอกว่า500ได้ไหมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่จัดให้เลย เอาส่งให้พ่อ
500ก็ลำได้
ลำได้ค่ะ ให้หนูสามหนูเอาสองก็พอ
โอ้โห เลขแรกนะ
เสือโอ้ได้แล้ว เสือแล้วมันเปิดให้ในเด้อเสือเด้อ